สวัสดีวันปีใหม่พา
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่กับ ทุกทุกท่านนะครับในนามของตำรวจโครามัน แล้วก็ทีมงานพี่ๆทหาร แล้วก็ อำเภอปกครองต่างๆก็มีความห่วงใยกับ พี่น้องประชาชนทุกท่าน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านครับมีความสุขกับช่วงเทศกาลนะครับ ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
ส
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ตลอดปีจงมี
สวัสดีปีใหม่ครับ ก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับผม
และท่านใดที่สัญจรใช้ยานพาหนะก็ให้ระมัดระวังในอุบัติเหตุที่จะตามมาจากความห่วงใยของพี่ทหารของเรานะครับ ก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม